สวัสดีทุกท่านด้วยละกันก็มาอยู่กับผม VOG สุดกับการแข่งขันวัดฝีมือ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในรอบนี้ก็จะหนึ่งหนึ่งทางด้านของกั้งและกระผม VOG สุดเหมือนเคย ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นในสนามสูงนะมาในของสนาม City สิบเอ็ด Reverse ใช้เป็นรถ Speed Part กับ Skywalker VOG ซูดนะครับใช้เป็นในของรถ Speed Part ส่วนในของทางด้านก้างนะฮะ ใช้เป็น Skywalker นั่นแหละนะ เหมือนว่าเมื่อกี้ทางด้านของ VOG เขาจะใช้ซิลไปแล้วนะเหมือนว่าจะกดค่าไปหรือเปล่า และไม่เป็นผล อะไรกับทางด้านของ VOG ส่วนในของทางด้านของน้องก้างนะครับเรียกว่าไล่มาแล้วนะฮะ ยังเข้าโค้งมาอยู่ครับห่างกันประมาณโค้งหนึ่งได้เลยนะโอ้โห VOG เข้าไปแล้วนะรถ Speed Plus แรงเอาเรื่องนะฮะ ส่วนกติกาในการเล่นนะครับก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะเหมือนเดิมในของคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับก็คือ ใครได้ ห้าแต้มก่อนชนะหรือว่าใครได้เจ็ดแต้มก่อนชนะประมาณนี้เลยนะฮะต้องห่างกันประมาณสองแต้มเนาะ นี่สี่สิบห้าองศาตัดเข้าไปฮะ W C W มีด้วยหรอไม่มีมีแต่ C W ฮะ กดแล้วก็กดในตัวพีๆไปทางด้านของกลางเหมือนว่าจะหายจากมิเรอร์แม็กไปแล้วหรือว่าหายจากสนามเป็นที่เรียบร้อยส่วนในของทางด้านของ VOG ซูก็เลียนบูทเข้าไปและเข้าโค้งเป็นที่เรียบร้อยครับในสนามแรกครับเหมือนว่าทางด้านของ VOG จะทำได้ดีกว่าในส่วนของทางด้านของ ก้างนะครับใช้เป็น Commander Commander ก็มาใช้เป็น Skywalker นะฮะ ถือว่าโดนทิ้งห่างกันเลยก็ว่าได้นะ นี่ในรอบที่หนึ่งนะครับถ้าไม่มีผิดพลาดใดๆทางด้านของ VOG ก็จะได้เป็นในของแต้มแรกนี้ไปนะฮะใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด การแข่งขันวัดฝีมือ อี พี นี้ อ่า มาแล้วนะเข้าโค้งไปแล้วก็ซุปเปอร์วูดี้ยังสวยงามถ้าสกิดไปนิดนึงครับโอ้สวยเลยและ ทำให้ติดครับสปาด เพื่อแก้ให้ได้ ซี ดับเบิลยู แล้วก็ สี่สิบห้า องศาไม่ติดด้วยนะครับแต่ไม่มีปัญหาทางด้านของ VOG และในตอนนี้ของ กลางก็ได้อันดับที่สองและ VOG ได้อันดับหนึ่งนะครับ ด้านด้านของ VOG ก็ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนะฮะ และส่วนของกลางก็พลาดในของแต้มนี้ไป จะมีการแข่งขันแค่แมปเดียวเท่านั้นนะฮะส่งเวลานะครับรถ Speed Plus ทำได้หนึ่งนาทีห้าสิบแปดและ Skywalker ได้สองนาที มาในสนาม รอบที่สองหรือสนามที่สองก็คือ Winter Asian รถก็ยังใช้เป็นรถเหมือนเดิมนะครับจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกคนกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เช่นกันนะฮะจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะแล้วแต่ที่สะดวกกันเลยนะฮะ เอาละนะฮะ ทางด้านของ VOG เหมือนว่าจะออกตัวได้ดีกว่า แต่ ทางด้านของ Skywalker ทางด้านของน้องก้างก็ถือว่าเอาตัวได้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ยังตามไม่ทันในของทางด้านของ Speed Pass อ้าว ซี ดับเบิลยู กลางอากาศเข้าไปนะ อ่า เรียกว่าเล่นลายใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะ แต่ยังไม่คมเท่าไหร่ เอาก้างไล่มาแล้วนะ ไล่มาติดๆ โอ้โห ทางด้านของก้างสกิดขอบไปครับ ชนไป โอ้ เรียบร้อยฮะ แตกหนึ่งฮะ แตกหนึ่ง ก้างแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ วี โอ จี ก็แตกเหมือนกัน แต่ วี โอ จี ทำได้ดีกว่าฮะ แก้ได้ดีกว่า และแซงเข้าไป ไหลให้บีเบรกเข้าไปฮะ เออ ตอนนี้เรามาสลับดูในมุมของน้องก้างกันบ้างนะฮะ น้องก้างก็มาครับ อาร์วันเข้าไป แล้วก็เตรียมปุ๊หนึ่งสองสามครับ อืม ตัวนี้โตเพียวๆไปเลยฮะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป <laughs> เอามันแล้วทีนี้แล้วฮะ ในรอบนี้จะดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตักเข้ามา โอ้โห พุ่งไปเลยครับ ไม่มีการตักเบรกตักในโต ไม่เป็นไร พลาดเข้าไปทางด้านของ วี โอ จี ชนเข้าไป โอ้ วี โอ จี ก็พลาดครับ แต่เหมือนว่าทางด้านของน้องก้างจะตามมาค่อนข้างห่างนะ โดนของ วี โอ จี แซงเข้าไปได้อย่างสบายในรอบที่สองนี้ โอ้โห ชนไปแล้วนะฮะ ก็เท่าที่เห็นเลยนะครับ ทางด้านของ วี โอ จี ได้ไปแล้วสองแต้มนะฮะ และทางด้านของกั้งได้ศูนย์แต้ม สงสัยรอบหน้าจะตีไข่แตกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่งเวลานะครับ ก็ทำได้ตามนี้เลย ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบ ปลาย <laughs> นี่ ในสนามที่สามก็จะเป็นสนามที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ แม้แต่ผมก็วิ่งมั่วๆนะฮะ เหมือนว่าทางด้านของก้างทำได้ดีกว่านะ จะซ้อมมาได้อย่างดี แต่ลงได้ไม่สวยครับ โดนของทางด้านของ วี โอ จี แซงเข้าไป วี โอ จี ใช้เป็น เอส จัดนะฮะ และน้องก้างใช้เป็นในของ เริ่มเหมือนเดิม Skywalker อ่ากดในโตเข้าไปเอ้ย ในโตไม่มีฮะ เสียจังหวะเข้าไปนะ โดนทางด้านของ วี โอ จี เลี้ยนบูทเข้าไป เอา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 เรียบร้อย โอ้โห แตกเลย แตกเลยทีนี้ เอาไงล่ะ จะตามทันไหม จะตามทันหรือเปล่า ว่าไม่น่าทันน่ะ เดี๋ยวแล้วในรอบนี้นะครับ ทางด้านของ วี โอ จี วี โอ จี ก็ทิ้งห่างโด่งๆไปอีกแล้วนะฮะ ทางด้านของน้องก้างทิ้งมา โอ้โห ไม่องศาไม่ได้ครับ พลาดไปเยอะเลย โอ้ย เด็กเกมในโต แหม เสียจังหวะไปอย่างเยอะเลยครับ ทางด้านของ วี โอ จี เหมือนว่าจะสบายสบายเลยทีนี้ ซี ดับเบิลยู เข้าไป และน้องก้างจะเอาไงล่ะ ทางด้านของ วี โอ จี ถึงทางแท่นไม้แล้วนะครับ แล้วก็ทางลัดเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในของน้องก้างก็ไล่ตามมาอยู่ เพิ่งเข้าทางลัดนะฮะ แม่ วี โอ จี พลาดไปต้องใช้ อี ซี ยู แต่ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะทางด้านของก้างก็ไล่ตามมาอยู่และเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิม ไอ้ยะ วี โอ จี ได้ไปแล้วสามแต้มนะฮะ และทางด้านของก้างยังตีไข่ไม่แตกนะฮะ ยังอยู่ที่ศูนย์แต้มนะ ในรอบต่อไปจะตีไข่แตกหรือเปล่า หรือว่าจะโดน ห้าศูนย์ กันแน่นะครับทุกคนนะ มันแน่ในสนามต่อไปก็จะเป็นมูนวิวใช้เป็น เอส ไก เชสเซอร์กับ S S ไกวอลเกอร์นะฮะในรถตระกูล S ไง เออออกตัวมา โอ้ย ทางด้านของก้างออกตัวพลาดครับ อะไร โอ้ยสะบัดเข้ามาในตัวพีพีถือว่าพลาดครับ โดนของ วี โอ จี ทิ้งห่างไปแล้วทีนี้ฮะ วี โอ จี ทิ้งห่างไปแล้วนะ ทางด้านก้างจะทำยังไง จะสามารถไล่ตามมาได้หรือเปล่า โอ้โห โชว์อีกแล้วนะฮะ เอส Skywalker แตกไปอีกหนึ่งที ส่วนของ วี โอ จี เลี้ยงบูทไป สี่ ห้า แล้วก็สกิลรถติดครับ แล้วก็โอเวอร์ดีเข้าไป แหม ไม่ติดซูเปอร์ครับ ไปต่อ boost ต่อไม่ได้ฮะ เสียดายมากเลย แต่ด้านของก้างเหมือนว่าจะพลาดค่อนข้างหนักนะตรงเมื่อกี้นะฮะ วี โอ จี ก็นำตรงๆไปแล้วนะฮะ เหมือนว่าจะหายไปจากมิลเลอร์แม็กกันเลยทีเดียว อืม อีซิวพุ่งเข้าไป อันนี้ไหลอะไรไม่รู้ เล่นไหลมั่วไปก่อน <laughs> อ๋อ โอ้โห ทางด้านของน้องก้างเฮฟวี่เบรกไม่ได้แล้วนะฮะ ใช่ละ งานแล้วทีนี้ งานไส้แล้วทีนี้ อืม น้องก้างถึง โอ้โห ได้เก็บในโตอย่างเยอะครับ พลาดไปไม่เป็นไร แต่ทางด้านของ วี โอ จี ก็เหมือนว่าจะทำได้ดีในรอบนี้ฮะ อ้าว แต่ บอกว่าทำได้ดีชนเลยฮะ ไหนก็โอเวอร์ดิเข้าไป ต่อบูทไม่ได้เหมือนกันนะ สลับมาดูทางด้านของน้องกั้งดูกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง ในโตพีพีไปฮะ ต่อบูทได้หรือเปล่า ไม่ต่อบูทฮะ ความเร็วตกไปอยู่ที่ สามร้อย สองร้อยเก้าสิบสอง สามร้อย ก็มา อ่ะ เป็นที่เรียบร้อยทางด้านของ วี โอ จี เข้าสนามไป และเรารอดูว่าน้องกั้งจะเข้าเวลาที่เท่าไหร่ หนึ่งนาทีสามสิบเก้า ในของสนามวนวิวที่ตัวเองเรียกมา ก็ได้ไปแล้วนะครับ สี่แต้ม สี่ต่อศูนย์ ถ้าทางด้านของ วี โอ จี ได้แต้มที่ห้านี้ไปก็ถือว่าจบเกมนะฮะ ก็จะเป็นแต้มในของ T point แล้ว ถ้าได้แต้ม T point ไป วี โอ จี ก็จะชนะไปเลย และทางด้านของกลางก็จะตีไข่ไม่แตกนะฮะ เอาไปออกตัวมา ซูเปอร์สตาร์นะฮะ วี โอ จี ใช้เป็น เซอร์วิเมเทโอ กับ Skywalker ความสามารถสองคันนี้ก็คือโกในตัว พี พี โอ เท่ากับ ซี ดับเบิลยู แต่ในของ Skywalker มันจะแรงกว่าและจะโกงกว่านิดนึงนะฮะ ดูว่า วี โอ จี จะสามารถชนะได้หรือเปล่า มีกองเชียร์ด้วยนะรอบนี้ <laughs> คือกองเชียร์เขาไม่เชียร์ผมเลย กองเชียร์เขาไปเชียร์ก้างหมดแล้วนะฮะ โอ้โห เออ วี โอ จี เกิดชนเนี่ย โอ้โห รอบนี้เอาไง โอ้โห วี โอ จี รถไหลหรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ ขัดข้องทางเทคนิค ดับ เบิลยู ซี ดับเบิลยู อ้าวโห วี โอ จี ชนเข้าไปอย่างนี้นะทางด้านของก้าก็ชนเข้าไปกระโดดได้ไม่สวยนะฮะทำให้ในของ วี โอ จี ไล่ มาใกล้ๆนะตีมากระชิกกระชักนะครับต่อบูทเข้าไปอย่างสวยงาม มาแล้ว ดับ เบิลยู ซี ดับเบิลยู โอ้โหทางด้านของกั้งเหมือนว่าจะชนนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอ่าดิเก็บในตัวเข้าไปอืมแก้ได้สวย ดับ เบิลยู ซี ดับเบิลยู เข้าไป อืม เอาไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้วครับโอ้โหจะแซงได้หรือเปล่าหรือว่าจะแซงไม่ได้หรือว่าจะโดน ตีไข่แตกในรอบนี้ทางด้านของ วี โอ จี จะแซงได้หรือไม่ได้ครับไล่มาแล้วนะทางด้านของก้างนี่เสียวตูดกันเลยทีเดียว ถ้าโดนนี่จบเลยนะฮะไม่เรียบร้อยครับโอ้โหทางด้านของ วี โอ จี ทำได้ดีกว่าครับและก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับตีมาเป็น ตีไข่แตกไม่ได้นะฮะโดนไปห้าแต้มนะห้าต่อศูนย์นะฮะศูนย์ต่อห้าก็เป็นชัยชนะในของ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดในของ วี โอ จี ก็ชนะไป ก็ชนะไปที่เรียบร้อยในของ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด นี้การแข่งขันวัดฝีมือก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ยี่สิบสอง หน้าแล้วกันนะครับทุกคน